เอามาเจอทุเรียนหน้าเซเว่นเนี่ย เดี๋ยวลอง ทดสอบหน่อยครับว่าเป็นไง ดูกระสีมันก็ได้แล้ว
สีก็แจ๋วแล้วครับ <laughs> ได้ไหมครับพี่
อันนี้ชั่งดูดิ
2 โล 3
2 โล 3
345ครับ
345
โอเคไหมครับพี่
เอาเลยผ่านเลย ซื้อไม่ได้ซีเรียสท่านผู้ชมเนี่ยซื้อทุเรียนนะครับอยู่หน้าเซเว่น ไปตัดผมมา ก็เลยแวะเห็นเซเขามาขายทุเรียนก็เลยซื้อมาดูเขาแกะกัน ยังไงบ้าง
เนื้อสวยครับ
2 โล 2 โล 2
2 โล 2 2 โล 3
2 โล 3กิโลละ150 บาทนี่ดูว่าจะได้ลูกแบบไหน กำลังลูกเนื้อบางบาง ตรงนี้ทุเรียนถูกอยู่นะครับตลาดมันถูก
ปีนี้ถูกครับ <laughs>
นี่อันนี้คือชิ้นใหญ่สุด การผ่าทุเรียน อันนี้คือ300โอ้เขาทำสูตรไปเรียบร้อยครับไม่ต้องมานั่งคิดนะ กี่ขีดกี่ขีดก็ทำสูตรไปเรียบร้อย มัน ก็สามารถแบบคิดได้เลยไม่ต้องมากด อันนี้จะเนื้อแข็งๆนิดนึงนะ เพราะว่าผม
กินได้ใช่ไหมพี่
เอาเนื้อแข็งๆนิดนึง อย่างนี้แล้วตัวนี้ก็จะนิ่มละ เนื้อแข็งๆนิดนึง
เป็นสุกธรรมชาติ เรียนไม่ได้บด
ไม่เอานิ่มมาก นี่เป็นรถเป็นคันเลย นี่ผมพาชิมทุเรียนครับ เพราะว่าเรา แช่ไว้กินพรุ่งนี้ได้ นี่ได้มาภูสองภูเล็กภูเล็ก
บางภูหน่อยจะนิ่มกว่าครับพี่
แล้วแต่ภูนะ อันนี้อันเล็กอันเล็ก ได้สี่ภูมั้ง
จะชิมไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ มีภูเล็กกับภูใหญ่ อ๋อมันมีสองอีกสองภูกลางๆอยู่
อันนี้ก็จะนุ่มกว่านะ
นี่นุ่มได้ แข็งนุ่มไม่แข็งไม่เป็นไรครับอย่าเละ เก็บไว้กินพรุ่งนี้ได้เอานี่ฮะ สามภูเล็ก
ต้องชิมแล้วนะ
มาอันนี้ต้องชิมแล้วแหละเพราะมันติด น้ำกรอบ มัน หมอนทองมันจะมันๆนะ
<laughs> ใช่ แต่ถ้าสุกมันก็จะมีความหวาน หวานมัน อันนี้พอได้ยัง
ทิ้งไว้ให้สุกก็ได้
เราต้องเคาะดูก่อน ต้องเคาะดูก่อนครับพี่ ส่วนมากจะเนื้อกรอบนอกนุ่มในเป็นหลักครับ ลองเคาะดูอีกทีครับ
มา
มีแบบนิ่มๆเลยไหมคะ
ไม่มีเลยจ้า มีแต่กรอบนอกเป็นหลักเลยครับ
นิ่มมันจะกลิ่นแรง นี่มาอีกหนึ่งชิ้น
กับสุกพอดีทาน อาจจะมี
พี่หาให้หนูได้ไหม
นี่มาแล้ว
เดี๋ยวพี่หาให้นะ
เนื้อมันจะแข็งๆหน่อยนะอันนี้ผมเลือกแข็งนะ ผมไม่เลือกนิ่ม กินคนเดียวกินไม่หมดอ่ะ ไว้กินพรุ่งนี้ต่อ
ทยอยทานทยอยทานก็ได้
ใช่ เอาไว้กินต่อด้วย
สบายครับสบาย
ผ่าแล้วนี่ได้มาได้กี่ขีดวะเนี่ยเฮ้ยได้เกือบโลอยู่นะ
โลนึงพอดีอ่ะพี่เหลือภูหนึ่ง
เออ ยี่2 โล 3ได้มาลองวางนี่1 โลเฮ้ยเยอะไว้เลือกเป็นเนี่ย แต่ว่าไม่เอาสุกมากอะ ลองเดี๋ยวระวังดูก็รู้ ก็ตกประมาณ1 กิโล จากเนื้อ2 กิโล 3
ก็จะโล
ป๊าบเข้าไปนานเห็นไหม
โลหนึ่งพอดี
1 โลเป๊ะเลย
ครับ
นี่ไง มาได้กินอีกต่างหากใส่ถุงเลย จ่ายตังค์ครับ
พรุ่งนี้
345 บาท
เอาแบบ ทุกคนนี้
ไม่ได้มาแล้ว เราได้ตั้ง1 โลเนี่ย
เอ้ยผมแกะแล้วแต่ไม่แน่ใจน่าจะพรุ่งนี้แล้วพี่ใช่345
ได้ตั้ง1 โลท่านผู้ชม
655
ตอนนี้เป็นกิโลละ150 บาทเอ๊ะ มาจากบ้านโป่งเห็นมันขาย130 140เนี่ย
พี่พอสแกนได้ไหม
สแกนแบตหมดแล้วมั้งเดี๋ยวแป๊บนึง พาไปก่อน
อันนี้ไม่ได้จะบอกนะ
โอเคแค่นี้ นี่มันมาถึงกรุงเทพก็กินแต่ว่าตอนแรกว่าจะไปทำซื้อทุเรียนที่ ที่นู่นนะ โป่งตัดผมมาเห็นไหมเนี่ยผมสั้นแล้วแต่ผมงอกเต็มหัวเลยเดี๋ยวรอยาตัดผมสระสิก่อนแน่345 บาทได้ถุงเบลอเลย เลือกเป็นไงเลือกเป็น แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหลืองมากเพราะว่า มันกินไม่หมดหรอก กินพรุ่งนี้นะครับนี่นะเดี๋ยวเดินทางกลับนะ เดี๋ยวจะไปแกะลงจานดูดิว่าเป็นยังไงนะครับ มาที่บ้านแล้วนะครับเรามาแกะทุเรียนนะครับนี่ ลูกมันก็ ห้ามๆนะมันจะออกขาวๆว่า เราไม่เอาลูกสุกนะถ้าสุกมันก็จะออกเหลืองๆนะ นี่นะลูกเบลอเลย นี่ท่านผู้ชม เตรียมกินได้เลย ก็ปกติ เนี่ย1 กิโลนะเนี่ยที่ได้มาเนี่ย1 กิโลถ้า1 กิโลถ้า1 กิโลถ้าซื้อเป็นขีดมันก็340ก็ตกขีดละ34 บาทเองนะ ถ้าเราไปซื้อขีดละ50ที่เขาขายกันก็โอ้โห โลหนึ่ง เนื้อโลหนึ่งก็500นะ อันนี้345 บาท340นะเขาเก็บ340นี่นะเดี๋ยวเฮียหมูซอยกัน